สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้พวกเราจะมากินเส้นบะหมี่กันมาลองมากินเลย
สวัสดีครับ
โอเคเป็นไงครับ อร่อยไหม
อร่อย แม่เป่าให้หน่อย
โอ้
เอ้ยสวัสดีครับผมมากินข้าวนะครับ นี่
อ่าทำหน้าอร่อยอร่อยลูก
มากินแล้วครับ
ขโมย
เยี่ยมกินเยี่ยมมากทุกคน
เปล่าด้วย
ไปลองชิมกันนะทุกคน
กินเส้นด้วย
มากินเลยครับทุกคน มากินกันครับ บ๊ายบาย
อ้าวไม่กินก่อนนะ กินก่อนดิค่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินก่อน กินแล้วค่อยบ๊ายบายนะ
แม่แม่เป่าให้หน่อย บ๊ายบาย
กินไม่กินโชว์ก่อนล่ะเอากินโชว์ก่อนเร็วกินโชว์ก่อน
บ๊ายบาย
กินโชว์ก่อน กินเส้นโชว์ก่อน
เอ้ยแม่มันร้อน
เอากินเส้นโชว์เร็วป๊บป๊บ
ไม่ได้ผลใหม่ที่กันครับ มากินกันเลยค่ะ
เอากินเส้นโชว์
กินครับนี่นี่
วางแล้ว
มามากินกันเลยอืมอะค่ะอะไรเบาเบาให้มันดีๆ
เส้นเย็นแล้ว
ทำไมของน้องป๊อป
อ่ะ
ไทยไม่เจอกันนั้นเป็นไงบ้าง ไม่เจอเป็นยังก็ได้
อ่ะ มัน มันร้อนเท่าไหร่หรอก
มา ตามหนูถ่ายปลาแบงมั่ง
ไม่ หนูกินก่อน
ไม่ตามหนูถ่ายปลาแบงก็
งั้นบ๊ายบายเลย งั้นพอแล้ว
อะไรนะ
ไม่ถ่ายเอาไปถ่ายโพบเลยโมโหแล้ว